สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับจากที่ได้ใช้ล้อ ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับกับใบจานหน้า สี่สิบสอง นะครับผมเมื่อวานนะครับผมได้ลองใส่ใบจานหน้า สี่สิบสอง นะครับที่แรกอะนะฮะคิดว่าไปไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าใบจานหน้ามันใหญ่ขึ้นนะครับจากใบ สามสิบแปด ของผมนะครับเป็นใบจานหน้า สี่สิบสอง นะครับแต่เมื่อวานนะครับก็ได้ทั้ง ทางเรียบนะครับ แล้วก็ได้ลองทั้งทางแบบว่าขึ้นเนินขึ้นเขานะครับก็ชันในระดับหนึ่งนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า มันเพียงพอนะฮะในการขึ้นเนินขึ้นเขานะครับเพราะว่าเราไม่ได้นั่งปั่นตลอดนะครับในการชูตนะครับผมในการลอยตัวของรถเนี่ยค่อนข้างมาไวมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องศึกษาก่อนนะครับว่าในการใช้เกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยคือว่ามันก็ต้องแบบว่าทดนะครับทดขึ้น บ้างนะครับแต่ว่าถ้าใช้ สามสิบแปด นะครับสมมุตินะ ใบหน้า สามสิบแปด คุณใช้อยู่ที่เฟือง สิบสาม นะครับคุณปั่นได้อยู่ที่ความเร็วสูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับแต่คุณใช้ใบจานหน้า สี่สิบสอง นะครับกับเฟืองหลังเนี่ยใช้อยู่ที่ สิบสาม เนี่ยนะครับมันก็อัพขึ้นนะครับแต่ความหนักมันก็หนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณก็ต้องขยับขึ้นมานะครับเป็น <coughs> ใบ สิบห้า หลังนะครับแต่ว่าเผลอๆนะครับใบจานหน้าใหญ่นะครับใบ สี่สิบสอง นะใบหลังเนี่ยนะครับเป็น สิบห้า นะครับเผลอๆเนี่ยมันจะ ไปเร็วกว่านะครับทำให้เบาขา ขึ้นด้วยนะครับผมในการปั่นทางไกลเนี่ยนะครับถ้ามีรอบขานะครับไปได้สบายๆเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยนะฮะผมก็ลองอยู่ที่ ห้าสิบสาม กิโลนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับที่แรกคิดว่าจะไม่ไหวนะครับ คือในการชูตอะไรพวกนี้เฮ้ยมันไปได้นะครับแล้วไปได้ดีด้วยนะครับผมในการปั่นตามเสือหมอบนะครับ เฮ้ยมันมันดีมากๆเลย นะครับ ถ้าคุณใส่ผ้าใบนะครับลองเปลี่ยนมาใส่คีทดูนะครับแล้วถ้าอยากปั่นทางเรียบนะฮะลองใบจาน สี่สิบถึงสี่สิบสอง ดูนะครับผมแล้วค่อยเล่นเกียร์หลังหานะครับก็สามารถไปได้นะครับผม ของพวกนี้นะครับมันไม่มีอะไรตายตัวเนาะเราก็ต้องแบบว่าเรียนรู้ไปกับมันเอง นะครับต่อมานะครับผมเมื่อวานเนาะก็ ใช้ เฟืองหลังเนี่ยนะฮะก็เต็มที่เลยนะครับก็อยู่ที่เฟือง ยี่สิบแปด นะครับกับใบจานหน้า สี่สิบสอง นั่นแหละนะฮะผมว่ามันอยู่ที่แรงคนด้วยนะครับผมแต่ที่หลักๆเลยนะครับผมมักจะบอกเสมอนะครับว่า เราเนี่ยต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับแล้วน้ำหนักตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่ารถเนี่ยนะฮะจะ เบาขนาดไหนก็ตามนะครับแต่น้ำหนักตัวคุณเยอะ นะฮะมันก็ไปได้ไม่ดีนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมเนี่ยนะฮะน้ำหนักตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ รถผมเนี่ยหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลเป๊ะๆเลยนะครับ คือน้ำหนักรวมกันเนี่ยมันก็ แปดสิบ กว่าโลแล้วใช่ไหมครับ ก็เกือบ เก้าสิบ โลแล้วอะนะครับ แต่ว่ารถคุณเป็น แปดจุดห้า กิโลกับน้ำหนักตัวคุณเอง หกสิบ สิ ในการขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ในการปั่นทางเรียบก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ คือคุณต้องเติมหน่อยนะครับ ไม่หน่อยสิ มันเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักมันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าในการปั่นจักรยานนะครับ น้ำหนักตัวคุณเนี่ยหายไป หนึ่งถึงสาม กิโลนะ หนึ่งถึงสาม กิโลนะครับ ในการปั่นพวกเนี้ยคือแบบผิด ผิดหูผิดตาเลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับคุณน้ำหนักตัวเยอะใช่ไหมครับ คุณลองมาลองปั่นแบบว่าตอนที่คุณน้ำหนักลงสิ สักโลสองโลเนี่ยนะครับ สามารถปั่นตามทันนะฮะ อาการเหนื่อยพวกนี้นะครับ น้อยลงด้วยนะครับผม มาเรากลับมาจานหน้า สี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าน่าใช้ไหม สำหรับผมน่าใช้นะครับ คือทุกใบอะนะครับผม มันก็มีข้อดีข้อเสียหมดแหละนะครับ แต่ข้อเสียของใบ สี่สิบสอง นี่นะฮะ ถ้ากำลังเนี่ยนะครับ ในการขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยไม่ไหวเนาะ คือแบบว่าหมดแรงควงแล้วนะครับ คือกด กดไม่ไหวจริงๆก็ต้องเข็นนะครับ ถ้าเป็นใบจานเล็กล่ะ ถ้าเป็นใบจานเล็ก สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด นะครับ ถ้าคุณไม่มีแรงกดมันก็ไม่ไปเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลองศึกษาดูนะครับว่าใบจานหน้าจักรยานเนี่ยเหมาะกับคุณขนาดไหนนะครับ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด นะครับผม แต่ว่าปั่นทางเรียบนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าไม่เกิน สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะครับ กำลังดีนะครับ ไม่ต้องมาอัพใบใหญ่อย่างผมก็ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งผมทำความเร็วค่อนข้างสูงนะครับ ไปกับเสือหมอบนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไปล่างนี่ผมก็ตายเหมือนกันนะครับ แย่เลยนะครับ ผมก็ลองดูกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมช่องกะทิพาปั่นนะครับ แล้วก็ขอฝากเพจกะทิพาปั่นด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ หรือ Subscribe นะครับ ให้กับช่องของกะทิด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ <chuckles>